คำถามแรกเปิดมาโดย ทำไมอเมริกาถึงทิ้งระเบิดปรมาณู ดอลลาร์สหรัฐ versus Real ทำไมคนใช้เงินดอลลาร์ ทำไมคนอเมริกันถึงพูดภาษาอังกฤษ ทำไมคนอเมริกาเขาถึงไม่ค่อยรู้เรื่อง geography หรือแผนที่โลกเลย
This is it right here.
North Korea?
Germany?
Is this Canada?
Uganda.
Canada?
Close.
Europe.
เพื่อนๆขอกันเข้ามากับชาติต่างๆ จะคิดยังไงกับคนอเมริกันและประเทศสหรัฐอเมริกา งั้นวันนี้ SPY รวบรวมข้อมูลแบบที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ไปติดตามกันเลยดีกว่ากับเจ็ดชาติคิดยังไงกับคนอเมริกัน แล้วทำไมคนอเมริกันเขาถึงไม่รู้แผนที่ และไทยกับอเมริการักกันหรือเปล่า หนึ่ง คนไทยคิดยังไงกับประเทศอเมริกา ข้อสงสัยแรกนั่นก็คือ คนอเมริกันรวยไหม แหมเปิดประเด็นกันเลยทีเดียว ข้อสงสัยต่อมา ยุโรปกับอเมริกาต่างกันอย่างไร เรียกได้ว่าต่างกันแบบคนละทวีปกันเลย เอกลักษณ์ของอเมริกา ข้อเสียของอเมริกา ทำไมถึงอยากไปอเมริกา ทำไมคนอเมริกันไม่เรียนมหาวิทยาลัย ทำไมสหรัฐอเมริกาถึงเป็นประเทศที่มีข้อมูลของคนทั้งโลกอยู่ในมือ ทำไมสหรัฐอเมริกาถึงเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทำไมสหรัฐอเมริกาถึงร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง ทำไมคนอเมริกาเขาถึงไม่ค่อยรู้เรื่อง geography หรือแผนที่โลกเลย
The United States?
Good job.
This is America.
Good job.
<laughs>
America?
All right, you got it.
<laughs>
This is it right here.
North Korea?
Germany?
Is this Canada?
Uganda.
Canada?
Close.
Europe.
สอง คนกัมพูชาสงสัยอะไรเกี่ยวกับอเมริกามาหาคำตอบกัน คำถามแรกนั้นก็คือ เหตุใดเงินดอลลาร์สหรัฐถึงถูกใช้อย่างแพร่หลายในประเทศกัมพูชา ดอลลาร์สหรัฐ versus Real ทำไมคนใช้เงินดอลลาร์ ทำไมกัมพูชาถึงใช้เงินสหรัฐ เหตุใดชาวอเมริกันหรือชาวยุโรปจึงเลือกปฏิบัติหรือเกลียดชังชาวเอเชีย เหตุใดสหรัฐจึงเข้ามาแทรกแซงสงคราม สาม คนเวียดนามเขาคิดสงสัยอะไรเกี่ยวกับคนสหรัฐอเมริกาและประเทศ มาดูกัน ทำไมคนอเมริกันถึงพูดภาษาอังกฤษ เหตุใดชาวอเมริกันจึงต่อต้านสงครามเวียดนาม ทำไมคนอเมริกันถึงไม่กินข้าว นั่นนะสิ ตอนเด็กๆแอดก็สงสัยนะ ว่าทำไมฝรั่งเขาไม่กินข้าวกันนะ กินขนมปังมันจะไปอิ่มได้ยังไง ทำไมคนอเมริกันถึงไม่ชอบฟุตบอล เวียดนามถูกคว่ำบาตรตั้งแต่ปีใด เหตุใดสหรัฐจึงยกเลิกคว่ำบาตรเวียดนาม เหตุใดอเมริกาจึงแพ้ในสงครามเวียดนามปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ทำไมอเมริกาไม่ใช้ระบบวัดแบบเมตริก สี่ คนฟิลิปปินส์เขาจะคิดยังไงกับคนอเมริกา คำถามแรก เหตุใดรัฐบาลอเมริกันจึงจัดตั้งรัฐบาลทหารในฟิลิปปินส์ ทำไมคนอเมริกันและคนฟิลิปปินส์ถึงทะเลาะกัน ทำไมคนอเมริกันที่เกิดที่นี่จึงกลายเป็นพลเมืองของฟิลิปปินส์ ทำไมฟิลิปปินส์ถึงถูกอเมริกายึดครอง ผลลัพธ์ของการยึดครองฟิลิปปินส์ของอเมริกา ห้า คนญี่ปุ่นเขาสงสัยและคิดยังไงเกี่ยวกับคนอเมริกัน คำถามแรกเปิดมาโดย ทำไมอเมริกาถึงทิ้งระเบิดปรมาณู ทำไมอเมริกาถึงขอให้ญี่ปุ่นเปิดประเทศ ทำไมคนอเมริกันไม่ถอดรองเท้า ทำไมคนอเมริกันถึงมีฟันขาว ทำไมคนอเมริกันถึงชอบแฮมเบอร์เกอร์ ทำไมคนอเมริกันจำนวนมากมีน้ำหนักเกิน แม่ใช้คำว่าน้ำหนักเกินซะด้วย ทำไมญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาถึงทำสงคราม เรียกได้ว่าจุดกำเนิดน่าจะเกิดขึ้นที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ คนรัสเซียเขาสงสัยอะไรเกี่ยวกับคนอเมริกัน เปิดมาคำถามแรก ทำไมคนอเมริกันไม่ถอดรองเท้า เรียกได้ว่าคนรัสเซียเขาก็สงสัยเหมือนกัน เพราะว่าการจะเข้าบ้านที่รัสเซียนั้นจะต้องถอดรองเท้าของตัวเองซะก่อน บางครั้งเจ้าของบ้านก็จะนำรองเท้า slipper ที่ใส่ในบ้านมาให้ใส่ ทำไมคนอเมริกันถึงกินไก่งวงในวันขอบคุณพระเจ้า ทำไมคนอเมริกันสวมใส่แหวนแต่งงานทางมือซ้าย ซึ่งในประเทศรัสเซียนั้นการสวมแหวนแต่งงานจะสวมใส่นิ้วนางมือข้างขวานั่นเอง ทำไมคนอเมริกันถึงนอนอยู่บนเตียงโดยสวมรองเท้า ทำไมคนอเมริกันถึงดื่มน้ำส้มตอนเช้า ทำไมคนอเมริกันถึงพูดภาษาอังกฤษ น่าจะเป็นผลมาจากการล่าอาณานิคมของอังกฤษที่เคยปกครองอเมริกาอยู่ช่วงหนึ่ง จึงทำให้คนอเมริกาส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษ รองลงมาก็จะเป็นภาษาสเปนและภาษาฝรั่งเศสนั่นเอง เหตุใดคนอเมริกันจึงเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เนื่องจากว่าวันคริสต์มาสของรัสเซียคือวันที่ เจ็ด มกราคม ซึ่งเป็นวันเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสในชาวคริสต์ออร์โธดอกซ์ซึ่งเป็นศาสนาหลักของรัสเซีย เจ็ด คนอังกฤษ บริติช ดินแดนผู้ดีเขาจะสงสัยอะไรเกี่ยวกับคนอเมริกัน เปิดมาคำถามแรก ทำไมวัฒนธรรมอเมริกันถึงมีอิทธิพล ทำไมพวกเราถึงเรียกพลเมืองสหรัฐว่าอเมริกัน ทำไมคนอเมริกันถึงรู้สึกดีกับการเป็นคนอเมริกันอยู่เสมอ ทำไมอเมริกันฟุตบอลจึงเรียกว่าฟุตบอล ทำไมไข่ของอเมริกาเป็นสีขาว แม่ อันนี้แอดก็สงสัยเหมือนกันตั้งแต่เด็กว่าทำไมไข่ไก่อเมริกาจึงเป็นสีขาว ซึ่งจริงๆแล้วมันอยู่ที่พันธุ์ของไก่ ไก่ที่อเมริกาคือพันธุ์ไวท์เลกฮอร์นที่มีสีขาว ขนสีขาว จึงทำให้ไก่ออกไข่เป็นสีขาวนั่นเอง ทำไมฟุตบอลที่อเมริกาถึงแย่ แม่เป็นไงกันบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ เรียกได้ว่าชาติต่างๆก็สงสัยเหมือนกับคนไทยนี่แหละ คลิปต่อไปอยากให้ เอ เอส พี วาย ทำคลิปเกี่ยวกับประเทศไหน อย่าลืมคอมเมนต์และที่สำคัญดันกันมาสุดๆด้วยล่ะ เพื่อเผลอคอมเมนต์ของคุณอาจจะเป็นคลิปต่อไปของ เอ เอส พี วาย ก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ เอ เอส พี วาย ทำคลิปต่อไปด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ